โจ๊กอยู่ไหนนะโจ๊ก
ลงอยู่ปะลงมาแล้วหน่อยดิ
นี่อะไรอ่ะกำลังขับรถกลับไปรับแป๊บนึง
โอเค
รอต่อไปนะเมื่อกี้ได้ไกลนะเมื่อกี้ได้ไกลเฉยๆนะ จะแวบ
โจ๊กก็ใส่เสื้อโรเจอร์อยู่นั่นแหละครับก็มีการพูดคุยอะไรเงี้ยโจ๊กก็บอกให้มาคุยกับเข้ม
มา ทำอะไรอ่ะ
พี่เข้มโรเจอร์ใช่ไหมฮะผมก็มาคุย
ผม ใช่ครับใช่ใช่
ได้ครับ
อะไรวะ
เพราะเขาจะมาขอตัวเองนี่
มีอะไรอ่ะ หมายถึง เอาออกแก๊งเหรอ
ใช่สกอตเขาจะมาขอตัวเองอะ
ไม่ผมบอกพี่ตะกอนไปแล้วบอกให้คุยกับพี่เข้มผมไม่ตัดสินใจผมบอกไปแบบเนี้ย
แต่พี่เคยบอกไปว่า คือพี่ให้ไปไม่ได้ครับก็คือตอนนี้ผมให้น้องไปไม่ได้
เย็ดเย็ด
เอาตรงน้องก็ น้องสำคัญนะครับเป็นคนสำคัญในแก๊งเลยแล้วก็คนหลายๆคนในแก๊งเขา น่าจะไม่โอเคครับถ้าน้องแบบออกไปอะไรเงี้ย
เย็ดเฮ้ยตึงเปียนะ
อีกอย่างคือ
อืม
ตอนอยู่กับน้องมามันก็ happy ครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องนิดหน่อย เรื่องแก๊งอะไรที่ผมมานี่ให้แล้ว
เข้าใจครับ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ครับ นั่นแหละครับก็เลย พูดตามตรงว่าผมให้น้องไปไม่ได้ครับ
เจ็ดเข้มโรเจอร์
อืมผมเข้าใจมุมมองของเข้มนะครับ
เข้มปั้น
ผมขอคุยกับโจ๊กแป๊บนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ได้
ไอ้โจ๊ก
ฮะว่าขึ้นรถ
นี่ดิ
มาทำอะไรอ่ะ ฝั่งนี้ นี่คุยกันไปถึงไหนอ่ะ
คุยไปถึงไหนไม่ได้คุยถึงไหนเลยก็คือเพิ่งคุยนั่นแหละแล้วมาตอนแรกมาหาเข้มแล้วเข้มไม่อยู่แต่เข้มน่าจะได้สารจากเพื่อนเขาแล้วมั้ง ทีนี้ คือพี่จะดูทรงแล้วเนี่ยเขาน่าจะ ดูค่อนข้างรักเองนะไอ้โจ๊ก
<laughs> ถูกต้องเขารักผมจะออกหลายรอบครับไม่ออกผมก็เลยตัดสินใจก็แล้วแต่เขาอ่ะ
ไม่ยอมปล่อยมือเองเลยนะ ใช่
เข้าใจหรือเปล่าหมายถึงว่าแบบ
เข้าใจ
ก็แล้วแต่เขาอ่ะ
อืม
คือวันที่ผมไปสมัครแก๊งอ่ะเขาอยู่คนเดียวอ่ะเขาอยู่แบบคนเดียวเลยอ่ะตอนนี้คนเต็มแก๊งแล้วอ่ะ
แต่พี่ก็ไม่ได้อยากแบบว่า อืม
ไม่อยากแบบว่าเมื่อกี้ไม่อยากแบบว่าแล้วไงต่อ
คือพี่อยากคุยกับเขาแบบ ด้วยเหตุผลน่ะคุยดีๆอ่ะแต่คือมันไม่ยอมอ่ะ นะ คือพี่อ่ะอยาก
ไม่ยอมเหรอ
ไอ้ฟ้านี่
ได้เองไปอยู่แก๊งต้องบอกก่อนว่าพี่อยากได้เองไปอยู่แก๊งอันนี้คือจริงๆนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยโจ๊กมาอยู่ด้วยกันแล้วก็มาเล่นสนุกๆไม่ใช่พี่อยากเอาเองมาอยู่ด้วยใช่ปะ
FC ป่ะเนี่ย FC เองป่ะเนี่ย ใช่ครับ
เข้าใจเอางี้คือผมไม่ตัดสินใจพี่ต้องผ่านพี่เข้มไม่ได้ตกลงหรือเปล่า
เออ ได้
พี่ต้องเป็นคนผ่านพี่เข้มเองนะผมไม่ยุ่งนะ
ได้รู้เรื่อง
คุยกับพี่เข้มเอง เฮ้ยพี่เข้มผมบอก ผมบอกไปว่าผมไม่ตัดสินใจนะผมบอกให้ผ่านพี่เองถ้าพี่บอกไม่ไปก็คือไม่ไปอ่ะ
โอเค
ครับ
ใช่ครับใช่ใช่
เอางี้ละกันเดี๋ยวผมจะมาคุยใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาคุยใหม่ระหว่างนี้ก็ให้น้องอยู่ในนี้ไปก่อนแต่ผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้มีเจตนามาหาเรื่องหรือจะต้องมาแย่งตัวโจ๊กไปต้อง
<laughs>
พี่ไม่เด็ดขาดมีการนองเลือด
มาตรงมาตีแย่งตัวโจ๊กไปไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ไม่ใช่แบบนั้นผมมาเพราะผมมีเหตุผลนะครับ
เข้าใจครับเข้าใจ เข้าใจครับเข้าใจอยู่ที่พูดมาที่
ได้แล้วในระหว่างนี้ก็เดี๋ยวให้โจ๊กอยู่กับโรเจอร์ไปก่อนก็ได้ครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่า
ก็
เฮ้ยพี่ก็ตอบแบบมั่นใจดิบอกไม่มีระหว่างนี่อยู่อะไรก็พูดไปดิ
แสดงว่า ผมแสดงเจตจำนงชัดเจนนะครับ
เฮ้ยพี่แค่มันกลัวนี่หว่าไอสัตว์
ผมก็ชัดเจนครับว่า ผมไม่ได้ให้ตัวน้องไปครับ
ถูกถูกถูก
ผมพูดตรงว่า ผมก็ไม่ปล่อยน้องไปเหมือนกันครับ
ได้ครับผมครับ
ก็ นะครับน้องก็น่าจะอยู่ตรงนี้ยาวครับน่าจะ อยู่ระหว่างนี้น่าจะไม่มีครับ ส่วนที่เหลือก็
ได้ครับ
ลองไปตัดสินใจกันแล้วกันครับว่า เอาไงต่อ
ได้ครับผมเอาไว้เดี๋ยวผมมาคุยใหม่แล้วกันนะครับแต่ว่ามา
ไม่
ได้ครับ
คุยรอบหน้าคือผม
story นี้ผมไม่ยุ่งผมให้จ่าเล่นเลยตามสบายกับพี่เข้มเลยผม
แสดงเจตจำนงชัดเจนนะครับว่าผมมารับโจ๊ก
up to you ได้หมดทุกคนทุกไซส์ทุก
ได้ครับ ผมก็ยืนยันคำตอบเดิมครับก็คือผมไม่ให้ครับ
weight
โอเคครับ
ครับผม
เฮ้ยทำไมพี่พูดจาเหมือนหาเรื่องเขาเลยวะ พี่เข้มพี่
ใช่ก็พี่ปล่อยเองไปไม่ได้เลยนะ
พูดจาเหมือนหาเรื่องเขาเลยอ่ะเฮ้ยไปเล่นหมาร้อนดีกว่า
มาปะ
โจ๊ก
ครับว่า
ใจเองเสียอะไร
ใจสีอะไรผมสีแดง
อะ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่เขามาคุยกับผมไปทีแล้วผมบอกว่าผมไม่ตัดสินใจผมอยู่นี่ผมบอกเขาไปว่าวันที่ผมมาสมัครมีผมกับพี่สองคนอ่ะถ้าสมมติ
อืม
พี่ไม่ออกผมก็ไม่ออก ให้พี่ตัดสินใจเองอ่ะ
โอเค
โอเคสวย
นั่นแหละ
นี่แหละ
ไปเล่น
แล้วก็
ดี
หมาร้อนกัน
มา
โอเค
อันนี้มากกว่าสุดท้ายแล้ว ถ้ามันไม่ happy ก่อนล่ะค่อยว่ากันถ้ามันยังแบบไม่ได้ทำให้เองแบบ
ไม่แต่เมื่อกี้พี่พูดจาเหมือนหาเรื่องเลยนะแบบจะมีเรื่องอ่ะ
มันไม่ได้ก็ปล่อยไม่ได้ไงเขาต้องการตัวเองแบบมากๆไง เขาบอกยืนยันเจตจำนงชัดเจน พี่ก็ต้องวางจุดยืนหน่อยวะ
<laughs>
ตรงไหนพี่
ไม่ได้วะทั้งนั้นอะ
สุดยอดสุดยอดอุ๊ยอันนี้ 3 นาที
หลังแลนกับแลนน้ำตาล หลังแลนเรา
ตรงไหนนะ
นี่ดังแน่ดิดังแน่ดิ
ตรงไหนนะพี่